สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนิทานในช่องของพวกเราค่ะ ก่อนที่จะฟังนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสำหรับเรื่องต่อไปค่ะ วันนี้ก็มีนิทานมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม ในวันนี้ขอเสนอในเรื่อง นางกากี สาวงามที่สุดในสามโลก ซึ่งจะเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีหน้าตาผิวพรรณที่สวยงามดั่งนางฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคน ครุฑหรือเทพต่างก็หลงไหลกับความงามของนาง จนเกิดการสู้รบแย่งชิงเอานางมาครอบครอง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นไปอย่างไรนั้น เชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ณ เมืองพาราณสี อันมีพระเจ้าพรหมทัตเป็นผู้ปกครอง พระองค์มีพระมเหสีนามว่า กากี นางคือยอดหญิงที่มีความงามเลื่องลือไปทั้งสามโลก นอกจากรูปร่างหน้าตาจะสดสวยเกินกว่าหญิงใดในหล้าแล้ว กลิ่นกายของนางยังหอมกรุ่นยิ่งกว่ามวลบุปผามาลี หากชายใดได้เชยชม ต้องลุ่มหลงด้วยเสน่หา จนเจ็ดทิวาพ้นผ่าน กลิ่นกายนางนั้นจึงจะจางหายไป พระเจ้าพรหมทัตได้รักและหลงไหลนางกากีมาก จึงไม่ให้มหาดเล็ก หรือคนสนิทที่เป็นชายเข้าใกล้และไม่ได้เห็นนางเลย ยกเว้นที่จำเป็นเพียงไม่กี่คนเท่านั้น โดยหนึ่งในหนุ่มคนสนิทที่สามารถเข้าใกล้นางกากีได้ก็คือ นาฏกุเวน ผู้เป็นคนธรรพ์รูปงาม มีหน้าที่บรรเลงดนตรีและแต่งกลอนขับกล่อมให้แก่ท้าวพรหมทัตในยามที่พระองค์เล่นสกา ซึ่งเป็นกีฬาที่โปรดปรานกับพระสหายสนิท ตามปกติ คนธรรพ์เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งเทวดาที่มีความสามารถสูง ยิ่งเป็นนาฏกุเวนผู้มีความเปรื่องปราด ก็ยิ่งเป็นที่รักใคร่และไว้วางพระทัยของท้าวพรหมทัต นอกจากนี้ พระองค์ยังมีสหายสนิทผู้มีความลึกลับที่มีฝีมือการทอดสกาเทียบเท่าพระองค์นามว่า เวนไต เวนไตเป็นพญาครุฑที่มีวิมานชื่อฉิมพลี ตั้งอยู่ที่เชิงเขาพระสุเมรุเหนือดงงิ้ว ซึ่งจะแปลงร่างเป็นมานพรูปร่างสง่างาม ในเมืองมนุษย์ เวนไตไม่ยอมบอกว่าตัวเองมาจากที่ไหน แต่ในทุกๆ7 วัน เวนไตก็จะมาเล่นสกากับท้าวพรหมทัตอย่างสม่ำเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเล่นสกากับมานพหนุ่มอย่างเพลิดเพลิน จนเลยเวลาที่เคยเข้าไปหาพระมเหสีในตำหนัก นางกากีจึงสอบถามนางกำนัลว่าทำไมพระเจ้าพรหมทัตถึงยังไม่มา ก็ได้ความว่า พระองค์ยังมัวทรงสกาอยู่กับมานพหนุ่มรูปงามสะอดสะอง พอนางกากีได้ฟังคำบรรยายสรรพคุณของอาคันตุกะหนุ่มแล้ว นางกากีก็เกิดใคร่นึกอยากจะชมโฉม ว่าสมจริงอย่างคำบอกเล่าหรือเปล่า จึงไปแอบยืนที่ประตูสอดส่องสายตามองหา เป็นเวลาเดียวกับที่มานพหนุ่มเงยหน้าขึ้นจากกระดานสกา พลันสายตาของทั้งสองก็สบกันเข้าโดยบังเอิญ ต่างก็เกิดอาการประหนึ่งถูกศรรักปักอกให้รู้สึกหวั่นไหววาบหวิว แต่นางกากีนั้นก็สำนึกตัวเองอยู่ว่า เป็นข้าบาทแห่งพระเจ้าพรหมทัตจึงรีบตัดใจกลับเข้าไปในตำหนักตามเดิม ฝ่ายพญาครุฑหนุ่มกลับไม่เป็นอันมีสมาธิในการเล่นสกาเหมือนตอนแรก ก็ได้เฝ้าครุ่นคิดคำนึงถึงแต่นางผู้เพิ่งได้พบพักเป็นครั้งแรก คิดใคร่อยากจะได้มาเชยชมทำให้นั่งเหม่อลอย จนพระเจ้าพรหมทัตเอ่ยทักว่าทำไมวันนี้ดูท่าทางผิดแปลกไปพญาครุฑเลยรีบกลบเกลื่อนว่า รู้สึกไม่ค่อยปกติ จึงขอลากลับไปพักผ่อนให้สบายใจ แล้วอีก7 วันจะมาใหม่ ท้าวพรหมทัตเห็นว่าเลยเวลามามากแล้วจึงตรัสอนุญาต พอมานพหนุ่มออกจากพระราชวังไปแล้ว ก็รีบหาที่ลับตาคืนร่างเป็นพญาครุฑดังเดิม แล้วได้สำแดงเดชกางปีกบังแสงอาทิตย์ ใช้ฤทธิ์บันดาลให้เกิดพายุปั่นป่วนไปทั่วเมืองพาราณสี ครั้นเห็นผู้คนต่างสับสนอลหม่านด้วยความไม่รู้ว่าเกิดปรากฏการณ์อาเพศอันใด ทันใดนั้นนางกากีก็ได้วิ่งออกมาพญาครุฑเห็นก็รีบบินเข้าไปตะครุบนางกากีทันที พอนางกากีเห็นตกใจจนสิ้นสติ มารู้ตัวอีกทีก็อยู่ในอ้อมกอดของมานพหนุ่มที่เพิ่งเคยเห็นหน้ากันเพียงครั้งเดียว ยามนี้นางเหมือนลูกไก่ที่อยู่ในกำมือผู้อื่น หมดหนทางที่จะขัดขืนต่อรอง ต้องตกเป็นชายาของพญาครุฑด้วยสถานการณ์บีบบังคับ ทางเมืองพาราณสีหลังจากเหตุการณ์วิปริตผิดอาเพศผ่านพ้นไปแล้ว พระเจ้าพรหมทัตจึงทรงทราบว่า พระมเหสีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จึงสั่งให้มหาดเล็กออกค้นหาจนทั่ววังก็ไม่เห็นแม้แต่เงา ท้าวพรหมทัตก็เกิดเศร้าโศกเสียใจจนหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้นมา หลังจากหมอหลวงช่วยกันแก้ไข พระองค์จึงปรึกษากับคนธรรพ์นาฏกุเวรว่าควรทำประการใด จึงจะได้นางอันเป็นยอดดวงใจกลับคืนมา คนธรรพ์สังเกตเห็นมานพหนุ่มสบตากับนางกากีเมื่อตอนเล่นสกา จึงสงสัยว่าน่าจะเป็นพญาครุฑปลอมแปลงมา จึงรับอาสาจะพาพระมเหสีกลับคืนมาถวายพระเจ้าพรหมทัต ฝ่ายพญาครุฑเมื่อได้ชมโฉมนางกากี ผู้มีกลิ่นกายหอมกรุ่นราวมวลบุปผา ก็เกิดลุ่มหลงเสน่หาจนไม่อยากจักไปไหน แต่จนใจด้วยครบกำหนด7 วันตามที่นัดหมายไว้กับพระเจ้าพรหมทัตหากหายหน้าไปในขณะที่เมืองพาราณสีกำลังมีเรื่องอื้อฉาว ตนอาจจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัย คิดได้ดังนั้นแล้วพญาครุฑก็รีบร่ายมนต์ผูกบานประตูไว้ มิให้ใครเข้าไปกล้ำกลายนางกากีได้ แล้วตัดใจกางปีกโผบินออกจากวิมานฉิมพลี พอถึงเมืองพาราณสีก็แปลงร่างเป็นมานพหนุ่ม เข้าไปเล่นสกากับพระเจ้าพรหมทัตตามปกติ แต่ดูเหมือนเกมสกาครั้งนี้จะไม่ออกรสชาติเลยก็ว่าได้ เนื่องจากพระเจ้าพรหมทัตไม่มีกระจิตกระใจที่จะเล่น ฝ่ายครุฑหนุ่มนั้นก็เหมือนวัวสันหลังหวาดระแวงว่าอาจจะเผลอทำพิรุธให้เขาจับได้ ส่วนคนธรรพ์นั้นเล่า ยิ่งไม่เป็นอันบรรเลงดนตรีขับร้อง เอาแต่คอยสังเกตสีหน้าท่าทางของมานพหนุ่มผู้ต้องสงสัย เกมสกาอันจืดชืดจบลงในเวลารวดเร็วกว่าทุกครั้ง มานพหนุ่มก็รีบตรงไปยังที่ลับตาคน คืนร่างเป็นพญาครุฑแล้วบินกลับวิมานฉิมพลี ด้วยใจคิดถึงแต่นางกากี จึงไม่รู้ว่าบัดนี้ คนธรรพ์นาฏกุเวรได้แปลงร่างเป็นตัวไร แอบเข้าไปซ่อนในขนปีกของตน ครั้นถึงวิมานฉิมพลี พญาครุฑก็รีบเข้าไปเล้าโลมนางกากี คนธรรพ์ซึ่งแปลงเป็นตัวไรก็รีบหาที่หลบซ่อน รออยู่จนพญาครุฑออกไปหาอาหารนอกวิมาน จึงออกจากที่ซ่อนคืนร่างเดิม แล้วบอกกับนางกากีว่าท้าวพรหมทัตให้มาพานางกลับ แต่ต้องรอเวลาและหาหนทาง เพราะวิมานฉิมพลีอยู่ไกลถึงป่าหิมพานต์นอกจากพญาครุฑแล้ว ผู้อื่นก็ยากที่จะออกไปพ้นเขตได้ ใจหนึ่ง นางกากีก็รู้สึกยินดีที่จะได้กลับคืนสู่บ้านเมือง แต่อีกใจหนึ่ง ก็เกิดความละอาย ว่าบัดนี้ตนได้ตกเป็นชายาของพญาครุฑแล้ว ก็เปรียบเสมือนมีราคีคาว ไม่รู้ว่าท้าวพรหมทัตจะยังรักใคร่ยินดีอยู่หรือไม่ คนธรรพ์เห็นนางมีอาการลังเลดังนั้น ก็รู้สึกวิตกเพราะ หากนางกากีไม่คิดจะกลับไปเมืองพาราณสี แล้วนำเรื่องที่ตนเล็ดลอดเข้ามาบอกกับพญาครุฑชีพคงต้องมอดม้วยในคราวนี้ อย่ากระนั้นเลย เห็นทีจะต้องเล้าโลมด้วยกลมายาให้นางลุ่มหลง จึงเข้าโอ้โลมเกี้ยวพาราสีว่า ที่ติดตามมาครั้งนี้หาใช่แค่พระบัญชาของพระเจ้าพรหมทัตแต่เพราะความรักหลงไหลเฝ้าคิดถึงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน หากนางยินยอมร่วมภิรมย์เสน่หา จะไม่นำเรื่องที่นางถูกพญาครุฑเชยชมไปทูลพระทรงธรรม เมื่อนางกากีได้ฟังกลับยิ่งทุกข์หนัก ถูกพญาครุฑลักพามาอย่างอาจหาญก็แสนที่จะเจ็บช้ำ ยังถูกชายอีกคนข่มขู่ขอฆ่าปิดปากอีก คนธรรพ์เห็นนางนิ่งอยู่เพราะคิดไม่ตก เลยหมายใจว่าสมยอม ทั้งเกรงว่าขืนรอช้าพญาครุฑกลับมาจะยุ่งกันไปใหญ่ จึงรีบเชยชมนางแล้วหาที่ซ่อนตัว ครั้นครบกำหนด7 วันพญาครุฑถึงกำหนดต้องไปเล่นสกาที่เมืองพาราณสี คนธรรพ์จึงแปลงเป็นตัวไรเกาะปีกอาศัยกลับมาด้วยอย่างปลอดภัย พอมาถึงเมืองพาราณสี คนธรรพ์เกิดกลัวความผิดที่คิดมิชอบ จึงได้กราบทูลให้ท้าวพรหมทัตทำเป็นไม่ทราบเรื่อง ระหว่างการเล่นสกาคนธรรพ์นาฏกุเวรก็แต่งกลอนยั่วยุให้มานพหนุ่มโกรธ โดยพรรณนาถึงรายละเอียดทุกอย่างที่นางกากีมี แสดงว่านาฏกุเวรได้ร่วมอภิรมย์รัก โดยนางกากีก็สมัครใจ มานพหนุ่มได้โกรธมากที่นางกากีทรยศต่อตัวเอง เมื่อกลับไปก็คาดคั้นเอาความจริงกับนางกากี แล้วนางกากีก็ยอมรับ ตอนหลังอ้างว่าถูกบังคับ ซึ่งพญาครุฑก็ไม่เชื่อ แล้วจึงส่งนางกากีกลับคืนเมืองพาราณสี พอท้าวพรหมทัตเห็นเช่นนั้น ก็ทรงพิโรธโกรธกริ้วกระทืบบาท ข้างแค้นทั้งโกรธนางกากี ทั้งที่นางไม่ได้เป็นต้นเหตุแห่งเรื่องราวคาวโลกีทั้งปวงนี้เลย ท้าวพรหมทัตก็ทรงตัดเยื่อใยนางกากี และสั่งให้มหาดเล็กนำไปลอยแพในมหาสมุทร จะอยู่หรือตายก็สุดแท้แต่เวรกรรม ดังประหนึ่ง เพราะกรรมของนางกากีก็ยังไม่สิ้นจากเกมกรรมโลกี ได้มีเรือสำเภาลำหนึ่งผ่านมาพบเข้า นายสำเภานึกพอใจในรูปโฉม ก็เลยช่วยนางไว้แล้วนำมาเป็นคู่ชม ยามนี้นางกากีคงไม่มีทางเลือกอีก เพราะยังไงก็ดีกว่าลอยอยู่กลางทะเล จนเมื่อเรือแล่นผ่านศาลเทพารักษ์ที่เชิงผาแห่งหนึ่ง นายสำเภาจึงได้ชวนนางขึ้นไปบวงสรวงตามธรรมเนียมของชาวเรือ เผอิญโชคร้ายได้พบกับพวกโจรป่า นางกากีจึงถูกชิงตัวไป และก็เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่มีหนทางใดที่จะเอาชีวิตรอดปลอดภัยได้ดีไปกว่ายอมให้เขาเชยชม ฝ่ายเหล่าสมุนโจรทั้งหลายอยู่กลางป่าเขาก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยว ครั้นได้ยอดหญิงโสภามา ผู้เป็นนายกลับเอาไปเคลียร์คลอเสียคนเดียว ทำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงเข่นฆ่าล้างผลาญกันจนล้มตายเป็นเบือ นางกากีจึงฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีเข้าป่า จนหลงทางอยู่คนเดียว ไม่รู้จะทำประการใด จึงเดินร้องไห้โศกเศร้าไปตามยถากรรม ในครั้งนั้นท้าวทศวงศ์กษัตริย์ไม้แห่งไพศาลีนคร เสด็จประพาสป่ามาพบนางกากี เกิดพึงพอใจในความงามเหมือนชายอื่นๆ จึงตรัสถามถึงความเป็นมาของนางกากี นางจึงนึกในใจว่า ขืนเล่าไปตามความจริง นอกจากจะโดนดูถูกและเป็นที่รังเกียจของทุกคนแล้ว อาจจะถึงขั้นถูกปล่อยทิ้งไว้ในป่า ให้เผชิญสัตว์ร้ายตามลำพังก็เป็นแน่ จึงต้องแต่งเรื่องทูลไปว่า นางนั้นเกิดในดอกบัว แล้วพระฤาษีได้เก็บมาเลี้ยงไว้ และได้ตั้งชื่อให้ว่า นางอัปสร และพระฤาษีนั้นก็เพิ่งจะละสังขารจากไป นางหมดที่พึ่งจึงไม่รู้จะไปแห่งหนตำบลไหน ท้าวทศวงศ์ได้ฟังดังนั้น ก็บังเกิดความยินดีและรับนางเป็นชายาพากลับพระนคร แล้วจัดพิธีอภิเษกให้เป็นพระมเหสีอยู่เคียงคู่ด้วยความรักเสน่หา ชีวิตของนางกากีผู้มีรูปงามแต่อาภัพยังไม่หมดเคราะห์โศกลงโดยง่าย ด้วยท้าวพรหมทัตหลังจากสั่งให้นางกากี อดีตมเหสีลอยแพไปแล้ว ก็เกิดอาลัยอาวรณ์ถึงกับไม่เป็นอันเสวยและบรรทม ในที่สุดก็ได้ตรอมพระทัยจนสวรรคต หลังจากจัดพิธีถวายพระเพลิงท้าวพรหมทัตแล้ว บรรดาขุนนางทั้งหลายได้พร้อมใจกัน มอบราชสมบัติให้แก่คนธรรพ์นาฏกุเวรครองเมืองพาราณสี พออยู่มาไม่นาน ท้าวพรหมทัตองค์ใหม่ ได้ข่าวว่านางกากียังไม่ตาย แต่ไปเป็นพระมเหสีของท้าวทศวงศ์แห่งไพศาลีนคร ทำให้หวนคิดถึงความหลังและรสเสน่หา ทั้งกลิ่นกายของนางนั้นยิ่งชวนให้ลุ่มหลงพะวงใฝ่หาไม่เสื่อมคลาย จึงให้ราชทูตถือพระสารมาทวงนางกากีคืน ท้าวทศวงศ์ถูกหมิ่นเชิงชาย ไหนเลยจะยอมโดยง่าย จัดเตรียมทัพเสร็จก็สั่งให้ยกออกไปรบกับกองทัพของเมืองพาราณสีที่มารุกราน แต่ท้าวทศวงศ์โชคร้าย เสียทีพ่ายแก่พระเจ้าพรหมทัตองค์ใหม่ ต้องสูญสิ้นพระชนชีพกลางสนามรบ ส่วนนางกากีนั้นจะไปไหนได้พ้น นอกจากต้องกลับไปเป็นพระมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตองค์ใหม่ หรือคนธรรพ์นาฏกุเวร อดีตชู้รักคนหนึ่งที่ซึ่งเคยใช้อุบายข่มขู่เพื่อเชยชมนางกลางวิมานฉิมพลีของพญาครุฑในครั้งก่อนนั้น ในที่สุด คนธรรพ์นาฏกุเวรก็ได้ยึดเมืองไพศาลีและรับนางกากีกลับมาเป็นมเหสีสมใจปรารถนา และนี่ก็เป็นเรื่องราวของนางกากีที่ได้เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ถ้าเรื่องราวที่เล่ามาผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดกับนิทานเรื่องต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมารับฟังนิทานช่องของเราด้วยค่ะ